จนสุดท้ายคือ หมอบอกว่าไม่มีคีโมไหนรักษาได้แล้ว
หน้าที่ของเขาจบแล้วจริงๆวันนี้เราเก็บความทรงจำ ดีๆที่เราเห็นเขาในหน้าจอทีวี
เขาเหนื่อย มากๆแล้วแล้วพี่ก็เชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้มันเป็นการเดินทางที่ มันทำให้เขาหายเหนื่อย อ่าฮะ สู้ค่ะอ๋อมสู้อ๋อมสู้มากๆทุกคนถ้าเจอเขาคุณจะรู้ว่าแบบ มันเหนื่อยจริงๆคือมันมันเป็นที่ปอดอะค่ะแล้วเรื่องระบบการหายใจอะค่ะมันจะค่อนข้างหายใจลำบาก อ่าฮะการหายใจมันจะมันมันหายใจลำบากจริงๆแล้วก็จะพูดก็เหนื่อยจะทำอะไรก็เหนื่อยอะค่ะ
ส่วนใหญ่เราเจอกันก็จะแบบ จะพูดเรื่องอื่นนะครับไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้เพราะอยากให้น้อง อยากให้น้องหายเหนื่อยหายเครียดเพราะเจอทีแต่ละทีก็คือ ให้คีโมเสร็จอ๋อมก็จะแบบ
เหนื่อย
เจ็บ น้องเจ็บมากครับเพราะว่ามันเปลี่ยนคีโมเยอะมากแล้วก็ จนสุดท้ายคือ หมอบอกว่าไม่มีคีโมไหนรักษาได้แล้ว
เมื่อเช้าพอรู้ข่าวก็แบบตกใจแล้วก็คือเนี่ยเราทุกคนมันเป็นครอบครัวเดียวกันคือจะเห็นภาพเนี่ยพี่ซีพี่เอมี่ก็จะอยู่กันทั้งครอบครัวตลอดเวลาอ๋อมก็จะเป็นคนที่แบบดูแลเต็มๆมาตั้งแต่เด็กแล้วดูแลตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะพาไปดำน้ำเขาจะพาไปเขาจะพาไปนู่นเขาจะพาไปนี่แล้วเขาแบบเดือนตุลานี้เราก็จะไปดำน้ำด้วยกันอ่ะ มันก็มันก็ไม่สัญญามันเลวนะ
แม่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 ใจเย็นเอางี้เอางี้เอางี้ผมผมสรุปให้แล้วกันนะครับ คือผมว่าที่ทุกคนเห็นคือพวกเรารักกันมาก ผมว่ามันไม่สำคัญหรอกครับว่าวันนี้ ว่ามันจะยังไงแล้วเอางี้ผมใครที่กำลังดูข่าวแล้วให้ที่รัก อ๋อมนะครับผมว่าพี่ๆนักข่าวทุกคนเห็นพวกเรามาตั้งแต่ตอนที่เข้าวงการใหม่ๆวันนี้เราช่วยกันส่ง เขากลับบ้าน เขาเหนื่อยเต็มที่อ๋อมเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาดูแลครอบครัว ส่งน้องเรียนจนจบต่างประเทศ ความกตัญญูกตเวทีของเขาคือครบจบแล้วงั้นความเป็นมนุษย์ของอ๋อมคือจบแล้วหน้าที่ของเขาจบแล้วจริงๆวันนี้เราเก็บความทรงจำ ดีๆที่เราเห็นเขาในหน้าจอทีวี เสียงหัวเราะของเขาความน่ารักของเขากับพวกผมเนี่ยผมจะเก็บมันเอาไว้ วันนี้ผมว่ามันไม่สำคัญเลยครับว่าเขาเจ็บแค่ไหนเขาทรมานแค่ไหนผมบอกทุกท่านว่าเขาสู้สุดกำลังจริงๆเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้ว วันนี้ ผมขอให้พวกเราทุกคนส่งใจให้เพื่อนผมคนนี้ กลับบ้าน พักผ่อน เก็บความทรงจำความหล่อความน่ารักของอ๋อมมาไว้ ไว้ในใจ วันนี้เราสองพวกเราทุกคนรักอ๋อมมาก เราอยู่เคียงข้างอ๋อมเสมอ
ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าตลอดเวลาที่เขาสู้กับโรคนี้มา เขาแข็งแกร่งมากๆจริงๆค่ะ
เขาก็ทำไว้ทุกอย่างหมดแล้วก็ทั้งให้พ่อให้แม่ให้น้องให้หลานอะไรอย่างเงี้ย
จริงที่ผ่านมาพี่อ๋อมเขาทำหน้าที่เต็มที่ทั้งดูแลทุกอย่างเลยใช่ไหมครับคุณแม่ ภูมิใจอะไรยังไงบ้างคะในตัวผู้ชายคนนี้ที่แบบดูแลมาเต็มที่ตลอด
คือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากอะค่ะ แล้วก็ทำอุทิศตัวเองทุกอย่างเพื่อครอบครัว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ